สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มาไลฟ์วันศุกร์นะครับ เดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยเป็นยังไงบ้าง อ่า ปึ๊บ ปึ๊บปึ้งนะครับ ผมปรับให้ไมโครโฟนมันไกลหน่อย อาจจะจะต้องปรับนิดนึง โอ้โห เสียงไม่ได้เลย ต้องมาตรงนี้ดีกว่า ขอโทษทีนะครับ อ่า เอามาตรงนี้ดีกว่า มาตรงนี้ดีกว่า อ่ะ มาตรงนี้แล้วกัน นะครับ พอไปอยู่ อยู่ใกล้ เว็บแคมอะ เสียงมันซ่าใช่ครับ ใช่ ขอบคุณครับผม ขอบคุณหัวหน้าอเนกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หาที่วาง หาที่วางไมโครโฟนไม่ได้ เออ อืม อ่ะ ได้แล้วประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทดสอบนะครับ ทดสอบ ทดสอบ ตู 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 โอเค ตู ชัดเจนนะ ชัดเจนนะครับ ตู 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 จตุพร ตู จตุพร นะครับ <laughs> อ่า โอเค นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เข้าเรื่องเลยนะครับ ท่านมาแล้ว ผมทำอันนี้นะครับ มา มาช่วยเพื่อนนะครับ มาแนะนำนะฮะ อันนี้คือตลาด แทมมารีนนะครับ แทมมารีนที่หัวหินนะครับ เป็นของคุณ ของคุณเมธีนะครับ แล้วผมเพิ่งทำคลิป วิดีโอ YouTube ไปนะครับ แล้วก็อยากจะทำสนับสนุนเขา รู้ว่าหัวหน้าอเนกเป็นคนเพชรนะฮะ แต่อันนี้ก็เลยเพชรมาหน่อยนะครับ อยู่ที่ประจวบนะฮะ เอ่อ อยู่ตรงวิไลวันนะครับ ทางเข้าเดียวกับอีกตลาดหนึ่งอ่ะ ก็คือตลาด เลยเลยนิดหนึ่งติดตลาดซิคาด้านะครับ เขาเรียกว่าแถวนั้นเขาเรียก เขาเรียกหนองแก่ คน เอ่อ หัวหินเขาเรียกหนองแก่ ผมเนี่ย ผมไปหัวหินนะครับ ไปอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ย ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ครั้งแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูภาพนะครับ อันนี้ก็ช่วยเข้าไป เอ่อ กดไลค์เพจเขาก็ได้นะครับ ทัมมารีนนะครับ แปลว่ามะขามเนี่ยนะครับ ก็เห็นใจนะครับ เขาปิดไป สอง เดือนกว่าๆ แล้วก็เพิ่งเปิดนะครับ ล่าสุดเพิ่งเปิดเมื่อ เอ่อ เมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อวันที่สี่นี้เองนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูภาพนี้นะครับอ่า ให้ดูภาพนี้ดีกว่า เนี่ยนะครับเป็นภาพ อ่าแชร์ภาพนี้ปุ๊บนะฮะ ตามภาพนี้เลยเนี่ยเขาบอกว่าเปิดตลาดให้หายคิดถึง นะครับสี่มิยอนี้เอาอันนี้ออกก่อนเอาแบนเนอร์ออกก่อน อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเปิดตลาดให้หายคิดถึงสี่มิยอนี้ก็คือเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับ เอ่อพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์โอ้เพิ่มวันพฤหัสมาด้วยนะครับแล้วก็เพิ่มมาตรการ ในเรื่องของหน้ากากอนามัยด้วยนะครับก็คือเพิ่มมาตรการการอยู่กับโควิดเนี่ยนะฮะ เอาไว้ตรงนี้อาจะได้ชัดขึ้น นะครับ เอ่ออยู่ เขาเรียกว่าหนองแก หัวถนนหัวถนนนะครับไปทางเขาตะเกียบอะ เอ่อมันจะมีโค้งซ้ายไปใช่ไหมครับโค้งซ้ายออกไปประจวบไปปราณไปเขาเต่าอันนี้ตรงเข้าไปนะครับแล้วก็ไปแวะไปเวียนกันได้ เอ่อ YouTube ผมก็เพิ่งทำไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ทำอะไรไว้หมดเลยเดี๋ยวลองไปดู YouTube ได้นะครับ อ่าเนี่ยนะครับคือ เอ่อพูดอย่างนี้ดีกว่าว่า ผมไปหลายที่แล้วนะ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดนะครับไม่ใช่รัฐบาลไม่ใช่ประกาศของสบค ไม่ใช่เงิน ห้าพัน ไม่ใช่เงินช่วยเหลือไม่ใช่เงินกู้นะครับ แต่เราต้องการ พวกเรานี่แหละเราต้องการคนครับ อย่างน้อยเนี่ยออกไปเดินนะครับแล้วก็ผมรู้ว่าทุกคนเนี่ยยังมีความ หวาดระแวงอยู่ผมก็เป็นนะครับแต่ว่า ผมก็พยายามที่จะ เรียกชีวิตกลับคืนมานะครับ ผมต้องพกหน้ากากอนามัยไว้นะครับไม่สะดวกหรอกเดินไปเนี่ยนะครับเนี่ยแล้วมันก็ติดแว่นด้วยเพราะตอนนี้ผม สายตายาวใช่ไหมครับต้องใส่แว่นไม่งั้นมองไม่เห็น ก็จะเดินอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาไปไหนนะครับ ก็จะปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ย ของผมนี่ปิด ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้เลยนะฮะ แต่แต่ผมไปสักพักเนี่ยฝ้ามันจะขึ้นแว่นหมดแล้วนะครับแล้วผมอ่านไม่ออกแล้วไงผมมองมือผมนี่ไม่ไม่ได้แล้วนะฮะถ้า ถ้าไม่ใส่แว่นเนี่ยเพราะว่าสายตายาวครับ ก็ต้องมีอันนี้นะครับต้องมีนี่เพิ่งไปซื้อมาอันนี้เลย ก็ไม่ได้ดีมากนะครับรีบๆซื้อมา เนี่ย คือมันใช้เยอะๆผิวมันแห้งอะนะครับมันมียี่ห้ออื่นที่ดีกว่านี้แต่ว่า อันนี้ผมรีบๆซื้อมานะครับก็ ฝากกันนะครับยังไงฝากนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับไปดูได้เลยนะครับตลาดทามารีนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวแชร์ให้อีกทีหนึ่งอันนี้เป็นเพจของเขานะครับ เห็นใจนะครับเพราะว่าทามารีนเนี่ย เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ ซะส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวไทยก็ ก็มีบ้างนะครับแต่ว่าหัวหินตลาดต่างชาติล้วนๆเลย นี่นะฮะตามนี้เลยนะครับปุ๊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 บ นะครับเริ่มเปิดบริการความสุขพฤหัสที่สี่มิถุนายนนะครับ เพจเขาก็เอ่อเริ่มอัปเดตขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเนี่ยมาหัวหินประจวบช่วงนี้ไปเที่ยวไหน ช่วงนี้สะอาดนะฮะน้ำทะเลดีมาก เนี่ยครับ เห็นไหมฮะช่วงนี้สะอาดน้ำทะเลดีมากแม่ค้าพ่อค้าก็ แม่ค้าพ่อค้าทักทายด้วยความ ดีใจปลื้มใจมากได้มาเจอคุณลูกค้าที่ตั้งใจมาอุดหนุนประเดิม วันเปิดตลาดเมื่อวานเห็นไหมครับ เออนี่ก็ไม่แพงนะ เนาะคุณว่าแพงไหมผมว่าก็โอเคนะฮะราคา หรือผมอาจจะ ดูแล้วไม่แพง ก็แปดสิบอะ ก็โอเคอะนะครับข้าวเหนียวมะม่วง แปดสิบเห็นไหมฮะข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยเขาจะมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแม่ค้าก็จะใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลานะครับ นะฮะ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อแนะนำนะครับใครที่ พอจะมีกำลังแรงใจได้นะครับเข้าใจว่าทุกคนเนี่ย เดือดร้อนเรื่องเงินมากนะครับแต่ว่าอย่าเอาเงินไปให้เขาเลยอย่าเอาข้าวไปให้เขาอย่าไปแจกข้าวกล่องอย่าไปอะไรเลยเราไปนะครับ เนี่ย แปดสิบบาท นะแล้วกลับบ้านเลยก็ได้นะครับแล้วก็ยิ้มให้เขาหน่อยแล้วก็บอกว่าสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยนะครับ ผมว่า เนี่ยแหละคือ คือความภูมิใจของคนน่ะคนไม่ภูมิใจหรอกครับไปนั่ง เอ่อรอรับเงินยืนต่อแถวรับเงินรับข้าวคนไม่ภูมิใจครับ คนภูมิใจเมื่อเขาได้ผลิต อะไรให้กับสังคมนะครับงานก็เป็น ผลิตผลต่อสังคมอย่างหนึ่ง นะครับ ก็ ไม่พูดเรื่องอื่นเลยนะครับพูดเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับเรื่องตลาด Tamarind Market Tamarind เนี่ยนะครับอ่า เดี๋ยวติดแบนเนอร์ให้แล้วก็ไปแล้วครับเอาสั้นๆแค่นี้นะครับ Tamarind Market หัวหินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบนะครับอันนี้ ใช้ไฟให้มันดีขึ้นนะครับ ตัวผมก็จะหน้าผมก็จะ สว่างชัดใช่ไหมครับเนี่ย แล้วก็ ใช้ Logitech Webcam ซี เก้าสามศูนย์ ใช้ Samson Go Mic นะครับซึ่งอ่ะโฆษณาให้เขาอีกนะครับ ช่วยกัน Samson Go Mic ซื้อที่ไหนครับ ซื้อที่ Pro Plugin นะครับอยู่ด้านขวาตรงนี้ข้างบนข้างบนนะครับ อ่าเดี๋ยวจิ้มให้ถูก เพื่อนๆเข้าไปดูหน่อยนะครับนี่ ด้านขวาตรงนี้ นะฮะ ด้านขวาตรงนี้นะครับร้านของคุณโจไตรเทพนะฮะศรีกาลานะครับ Pro Plugin นะครับนี่ซื้อที่ ซื้อตัวเนี้ยซื้อที่นี่เลยนะครับนี่ตัวเนี้ยนะครับนี่ บมันเล็กดีมากเลยผมไปไหนก็ง่าย นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย Samson Go Mic นะครับ เนี่ยมันเล็กมากเห็นไหมมันเล็กมากแล้วก็วางไว้บนโน้ตบุ๊ก นะครับแล้วมันก็มีเขาก็มีขอโทษไม่ใช่มัน เขาก็มีกระเป๋าผ้าเล็กๆให้ นะครับผมไปไหนก็ ง่ายตอนนี้มีโน้ตบุ๊กมีเว็บแคมมี ไฟไฟนี่ซื้อ สองสามร้อย นะครับ ที่ ซี ดี ซี ราชพฤกษ์ แล้วก็มี Samson Go Mic นะครับสวัสดีนะครับสวัสดีคุณกุ๊กไก่สวัสดีคุณสุชาดานะครับหลายๆท่านที่เข้ามาดูนะครับ ก็ช่วยแชร์แล้วกันนะครับนี่นะครับ นี่คือความภาคภูมิใจของเขานะครับความภาคภูมิใจของเขาว่า เขาภูมิใจว่า เขาไปซื้อมะม่วงมาเขาไปจ่ายค่าเช่า ที่นะครับเข้าใจว่าลดค่าเช่าสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละตอนนี้ ลดกันแบบว่า พี่ไม่ขออะไรอ่ะขอน้ำขอไฟขอให้มาขายนะคะเพราะถ้าไม่ขายนะครับ เงินกู้ที่เขากู้มาซื้อที่หรือว่าเช่าที่ไอ้ตรงทามารีนเนี่ย ผมว่าเป็นสิบ สิบล้านนะหลายสิบล้านนะเอาพูดความลับให้แล้วกัน ไม่มีประโยชน์ครับเจ๊งอย่างเดียวเจ๊งรอวันเจ๊งครับ บางร้านอาหารนะครับผมไปมาแล้วเนี่ยบางร้านอาหารน่ะ บอกว่าพี่เอกครับนะร้านอ่ะพูดชื่อก็ได้ ร้านคุณแม่ของท่านอดีตสสสุรชาติเทียนทองนะอดีตสสเขตหลักสี่เนี่ย พูดเลยว่า ปิดก็เจ๊ง เปิดก็เจ๊ง แต่เจ๊งน้อยกว่าปิด นะฮะปิดก็เจ๊งเปิดก็เจ๊งแต่เปิดเนี่ยเจ๊งน้อยกว่าปิด ผมก็เลยถามว่าเฮ้ย แล้วอย่างไหนมันดีกว่ากันวะว่าเจ๊งน้อยกับปิดไปเลย นะครับ แถวบ้านผมเนี่ยร้านจับแพะชนแกละเนี่ย ไม่ทราบสาเหตุนะครับแต่ปิดไปเลยครับ เนื่องจากเป็นระยะเฟสสี่เป็น ตามนิยามก็คือมีความเสี่ยงมากที่สุดนะครับเป็นร้านนั่งและมีดนตรีสดเนี่ย ปิดไปแล้วครับ เขาอาจจะสัญญาหมดหรือว่าจะอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ปิดไปแล้วครับของเขิงถอดออกหมดนะฮะป้ายชื่อร้านถอดออกหมดครับ นั้นเราต้องการอะไรครับเราไม่ต้องการเงิน ห้าพัน เราต้องการอย่างที่ อย่างที่ผมมาแชร์ให้นี่แหละถามว่าทำไมผมต้องทำมันเดือดร้อนอะไรเหรอผมได้อะไรเหรอไม่ได้อะไรเลยครับไม่ได้อะไรสักบาทเลยครับ แต่มันได้ว่าดีกว่าอยู่เฉยๆมีคนถามว่าเออ อาจารย์นี่นะเออชอบไลฟ์นะไม่ไม่ได้ชอบไลฟ์นะครับกว่าจะไลฟ์ออกมาได้เนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยนะมันต้องเตรียมการเนี่ยผมเตรียมมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับถึงจะพูดได้แต่มันได้อันนี้ครับ Tamarind Market เมื่อ สิบเจ็ด ชั่วโมงที่แล้วเขาเขียนว่าแม่ค้าพ่อค้าทักทายด้วยความดีใจปลื้มใจมากๆได้มาเจอคุณลูกค้าที่ตั้งใจมาอุดหนุนประเดิมวันเปิดตลาดขอบคุณครับขอบคุณค่ะ ที่ยังคิดถึงกันมามาให้เราดูแล นี่แหละครับ นี่แหละครับผมตัวคนเดียวผมทำคนเดียวนะครับไม่ได้มีใครจ้างมาให้ทำเนี่ยผมก็ทำแล้วก็บอกว่านี่แหละครับตลาดเพื่อนนะครับของเมธีไม่ช่วยเพื่อนแล้วจะไปช่วยหมาที่ไหนตอนนี้ครับ นะย้ำนะไม่ช่วยเพื่อนแล้วจะไปช่วยหมาที่ไหนครับ นะครับผมก็ทำได้แค่นี้แหละครับใครหลงกลเข้ามาดูนะครับก็หลงกลผมต่อไปแล้วก็ใครไปหัวหินนะครับหรือ ที่ไม่ได้ไปหัวหินเนี่ยก็ ก็ก็ช่วยกันแพร่กระจายความคิดออกไปนะครับ ก็เอ่อโอเคก็ทักทายนะครับคุณกุ๊กไก่นะครับ เอ่อคุณธนกิจนะครับนะครับคุณธนกิจคุณธนกิจก็ทำ Facebook Live เองเลยครับ นะครับ มีความคิดความอ่านอะไรเนี่ยนะครับอดีตผู้สมัครสส พรรคภูมิใจไทยสระบุรีเนี่ยทำเลยครับไม่ต้องกลัวครับกลัวอะไรทำไปเลยครับคุณธนกิจเทียมชัยบุญทวี นี่นะฮะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้คุณธนกิจเทียมชัยบุญทวี มีความคิดความอ่านก้าวหน้าอะไรทำ Facebook Live ไปเองเลยครับ ทำเลยครับ มันจะได้มีความคิดออกมานะครับดีกว่าอยู่เฉยๆดีกว่าไม่ทำอะไร หลักการของผมก็เช่นเดียวกันครับ ดีกว่านั่งเฉยๆครับ ไม่ช่วยเพื่อนตอนนี้จะไปช่วยหมาที่ไหน นะครับโควิดเนี่ยมันกระทบทุกคนครับ สถานสถานศึกษาก็เปิดไม่ได้ลูกก็ไปโรงเรียนไม่ได้คนก็ตกงาน นั่งรถแท็กซี่ก็ยังกลัวกันอยู่เลยตอนนี้ จะไปเดินตลาดก็ยังกลัวอยู่เลยครับ ถึงต้องทำ Facebook Live เนี่ยออกมาครับ นะฮะ ใครพอจะไหว นะครับใครพอจะไหวหรือท่านไม่ไปเองนะครับ ก็ช่วยช่วยกันสร้างแรงกำลังใจขึ้นมา แล้วก็ เข้าใจว่าทุกคนน่ะ เดือดร้อนมาก ทุกคนเลยครับเดือดร้อนมากผมก็เดือดร้อนทำงานที่บ้านเนี่ย ค่าไฟเนี่ยนะ เป็นหมื่นๆนะฮะเพราะว่าเปิดทั้งวันน่ะ นะครับอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนนะฮะ นะครับอ่า Tamarind Market นะฮะ ทำงานที่บ้านเนี่ย ค่าไฟก็ขึ้น นะครับ นักศึกษาก็หาย แต่ก็ต้องทำ นะครับต้องทำ นี่ก็กลับมาเอาเอาเอาป้ายโปรปลั๊กอินเขาออกก่อน เดี๋ยวเขาจะบอกผมเสียหายครับพี่เอาขึ้น StreamYard ไปแล้วกัน ก็ตามนี้แล้วกันนะครับ ขอโทษทีใครหลงเข้ามาอ่ะผมโฆษณาให้อีกทีนะครับ ของเพื่อนผมเองนะครับ เข้าไปดู YouTube ได้ผมเพิ่งแชร์ YouTube ไปนะครับ ตลาด Tamarind Market นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับที่ขอบคุณเข้ามานะครับ ที่เขียนเข้ามา แล้วยังไงก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ ผมพยายามจะทำแต่ละไลฟ์เนี่ยให้มันเป็นหัวข้อหัวข้อหัวข้อนะครับ เข้าไปติดตามเขาได้นี่ผมทำเนี่ยดูพูดด้วยความสัตย์จริงนะอ่ะเดี๋ยวยกขึ้นมาเลยแล้วกันอ่าผมทำเนี่ยพูดด้วยความสัตย์จริงนะฮะไม่ได้อะไรแม้แต่บาทเดียว แม้แต่บาทเดียวแม้แต่หนึ่งสตางค์นะครับ แต่ตลาดเนี่ยเป็นตลาดของเพื่อนรุ่นน้องนะครับ เรียกว่ารุ่นน้องแล้วกันเขาเรียกพี่เอกเพราะว่าผมก็สี่สิบกว่าแล้วสี่สิบหกแล้วนะครับ ปีนี้เขาประมาณสักเท่าไหร่ละสี่สิบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขากระทบจริงๆครับ หัวหินเนี่ยนักท่องเที่ยว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวไทยอยู่บ้าง แต่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะครับคือศูนย์น่ะตอนนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นศูนย์ ศูนย์ครับนั้นเขากระทบรายได้เนี่ยผมฟันธงว่าไม่ต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ทำอย่างเดียวคือเอาตัวให้รอด ผมเป็นเพื่อนก็ทำว่าเนี่ยครับ ใครว่างก็ช่วยไปดูหน่อยนะครับ ใครไปไม่ไหวก็ช่วยแชร์นะครับ T A M A R I N D Tamarind Tamarind ผมเดาว่าแปลว่าตลาดมะขามเขามีต้นมะขามอยู่เต็มไปหมดแถวนั้นนะครับ มีอีกตลาดหนึ่งที่ดังกว่าเขาชื่อตลาดซิกคาดาอันนั้นก็โอ้โหกระทบจริงๆนะครับ เห็นธนาคารกรุงไทยไปออกโฆษณาช่วยตลาดซิกคาดาอยู่นะครับ โอเค ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามทั้งใน Facebook Live แล้วก็ใน YouTube นะครับ ลากันไปแค่นี้นะครับ ด้วยหน้าผมแล้วกันเนาะหน้าผมแล้วกันนะครับ ตลาดธรรมรีนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ